สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789และแฟนๆทางช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวยครับ คู่รองของรายการกำลังจะจบลงครับแต่ว่าจะจบลงอยู่ที่มุมแดงหรือน้ำเงินครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับเบียดไปเบียดมาครับเวลาอีก1 นาทีครับ โอ้โหเบียดเหลือเกินครับ อีก1 นาทีของ ยกที่5ครับ ราคาบรรยากาศตอนนี้นี่มีทั้งแดงและน้ำเงินครับ อ๋ออยู่น้ำเงินครับอยู่น้ำเงินในตอนนี้3ช่วงตัวครับ อยู่น้ำเงิน3ช่วงตัวครับตอนนี้ครับ นี่ครับ10 วิสุดท้ายของยกที่5ครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ ตอนนี้บรรยากาศในเวทีสดๆอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบ3ช่วงตัว หมดยกสุดท้ายแล้วนี่เป็นภาพที่สวยงามของกีฬามวยไทยครับ เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ใครเป็นฝ่ายได้รับการชูมือดูไม่เป็นใครชนะ ผมเองมองว่าได้คนละแบบนะครับแต่ว่าบรรยากาศน้ำเงินนี่ดีมากๆครับ ครบยกน้ำเงินต่อ 3-1 ครับ เดี๋ยวรอดูใบคะแนนใบสุดท้ายครับ หันไปชูมือให้มุมแดงครับโอ้โห เพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยครับ ครบยก เป็นรองก็เอาชนะไปแบบสุดมันครับดูสะท้านฟ้าครับ สุดเซ็งครับโอ้โห เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหลังเวทีครับสุดมันจริงๆครับคู่นี้ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหลัง สนุกครับสนุกโอ้โห ครบยกนี่สะท้านฟ้าดู บรรยากาศในเวทีได้เปรียบด้วยนะครับ 2-3 ช่วงตัวครับแต่ว่ากรรมการรวบรวมใบคะแนนและชูมือให้เพชรน้ำหนึ่ง ไฟเตอร์มวยไทยเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบสุดมันแล้วครับ ถามเลยดิพี่ ดูดิครับ
เอาเลยนะ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับกับสะท้านฟ้านะครับ แต่ว่ายกสุดท้ายทำได้ดีเลยทีเดียวนะ
เหนื่อยแล้วครับ เริ่มท้อแล้วสองครั้งแล้วผม
ไม่เป็นไรดีแล้ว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 
พี่
เอ้ยความรู้สึกพี่ เมื่อกี้เห็นบอกว่าบ่นเริ่มท้อไปไง
เริ่มท้อแล้วครับ
อืม
ไม่ผลชนะบ้างเลยมวยผมก็ไม่ได้เพราะว่าผมแพ้แบบน่าเกลียดคู่ขี้สูสี
คือสองไฟหลังแพ้แบบเป็นต่อทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งสองทีเลยต่อก็แพ้ตลอด
สองไฟหลังเนี่ย
ผมยกพี่เองก็มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือใช่ไหมครับ
ก็เสียดายครับ
อาทิตย์เท่าไหร่แล้วครับ
100,000ครับ
สองไฟต์น่าจะได้
เริ่มท้อแล้วครับอย่างนี้
อาวุธลูกไหนที่คิดว่าสะท้านฟ้าคิดว่าเราน่าจะได้รับการชูมือ
ลูกล้มสองทีแล้วก็รัดตีแล้วก็ไม่ได้ขวาครับ
ได้แข้งขวาด้วย
ผมไม่เป็นไรครับยอมรับคำตัดสินครับ สองครั้งแล้วครับผม
แล้วหลังจากเนี้ยพี่ความรู้สึกตอนนี้อายุก็มากแล้ว แล้วก็เจอ บรรยากาศการตัดสินแบบนี้
มันพูดยากครับผมก็ยังจะสู้แหละครับ
เอาไงต่อดีครับ
สู้แบบเหนื่อยๆเหมือน ให้คนดูครับว่าผมสู้ถึงผมจะแพ้หรือชนะผมก็สู้ครับ
ยังยืนยันว่าสู้ต่อใช่ไหมพี่
ครับผม
ไม่เป็นไร
ยืนยันครับ
แค่แพ้ไม่ตาย
ยังมี
เอาใหม่
ยังนะ
ครับผม
ยังมีโอกาสอีก2 ครั้งนะ ในรอบนี้นะ
แต่ยังเสียดายอยู่ครับ
ชื่นชมนะน้องก็ต่อยสนุกทุกไฟนะสู้แบบว่าเต็มตัวทุกไฟแล้วก็
ครับผม ครับผม ไม่ใช่ว่าสองไฟต์นี้ผมมาแทนตลอดนะครับน่าจะเห็นใจผมบ้างนะครับ
ต่อยดีทุกไฟ
คือ โปรแกรมผมก็มีอยู่แล้วแล้วเลื่อนผมมาต่อยผมก็ช่วย แล้วทำไมไม่เคยคิดจะช่วยผมเลยครับผมพูดจริงๆนะสองไฟต์ผมแพ้ผมให้ผมมาแทนหนึ่งอาทิตย์รายการผมอีกหนึ่งอาทิตย์จะชกแล้วผมก็เรียกผมมาแทนแต่ผมก็ ยังจะมาให้เสียโบ๊ทครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันผมก็โอเค เพื่อนขอผมโอเคครับผมพร้อมจะสู้สองไฟต์นี้ พูดง่ายๆผมมาแทนตลอดนะครับเกือบแทนตลอดที่ผมแพ้ ไฟต์ผมลบไฟต์ที่สองผมก็มาแทนอีก แล้วก็ไฟต์ต่อยที่ราชดำเนินแล้วก็ ไฟต์ที่แพ้ ชาละวันผมก็แทนอีกไฟต์นี้ผมก็แทนอีกครับเห็นใจผมบ้างนะครับกรรมการครับ
ก็สถานฟ้าอยู่ที่ผู้กรรมการนะครับผมนะ
ครับผม
กรรมการไม่เห็นใจบ้างหรือเปล่า
ครับผมเห็นใจผมบ้างครับขนาดผม จริงครับผมพูดจริงครับ
ความในใจของ
ครับผมคือผมยอมรับนะว่าผมแพ้แต่ว่ามันแพ้แบบนี้แบบ เรียกผมแทนผมก็ไปแทน ผมแทนสองไฟแล้วทำไมคุณไม่เห็นใจผมบ้าง มีแต่ให้เด็กปล่อยผ่าน ผมก็เหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เหนื่อยผมเหนื่อยจริงๆครับ
เก็บตัวที่
ก็ ขอบคุณ FC ทุกคนครับผมที่ติดตามผมมาตลอดครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับพี่
เป็นกำลังใจให้กับสะท้านฟ้านะครับ
เดี๋ยวไปดูผู้ชนะบ้างครับโอ้โห บนเล็กน้อยนะครับตามความรู้สึกของเขาแล้วครับว่า กรรมการน่าจะเห็นใจเขาบ้างครับ ก็อยู่ที่ แต่ละคนครับจะมองในรูปแบบไหนครับแต่ว่าผมมองว่าบรรยากาศในเวทีวันนี้ดีมากๆครับสำหรับสะท้านฟ้าครับ
การลงคะแนนนะตอนนั้นเนี่ย
มาแดงแล้วมาแดงแล้ว
มุมแดงกันบ้างครับ
มันใจทุกยก
มันใจเยอะอยู่ครับ
มันใจทุกยกไหมเอางี้ป่ะ
มันใจทุกยกครับผมเดินทำเดินออก
ใช่ทำมวยเดินทำได้เปรียบ
โอ้โหนี่เราเข้ารอบ มวยรอบเงินล้าน เข้ารอบนะ
ยังไม่เข้าครับ
หมายถึงว่าวันนี้เป็นไฟแรกก็คือชนะไฟแรกนะ
เรามีโอกาส
ชนะไฟแรกมวยรอบ5ดาว เงินล้าน อยู่สายไหน
อยู่สายบีครับ
สายบีมีกี่คนเนี่ย
4 คนครับ
4 คนผ่านที่ซัดฟ้าไปเจอใครเนี่ย
ก็รออาทิตย์หน้าครับระหว่าง
ใคร
ชาละวันกับเข็มเพชรครับ
โอ้ชาละวันหยกขาวเหรอ
ครับ
เป็นไงบ้างเรามั่นใจไหมมวยรอบนี้เรามั่นใจลึกๆหรือ
เราเดินทำทุกยก
คิดว่า
รอดูครับต้องกลับไปแก้เกมที่ค่ายครับ
คิดว่าจะเข้ารอบ
ก็
เข้ารอบได้ไหม
หวังๆก็
ลึกๆอ่ะเอา
แก้เกมไป
แชมป์ไหมเอาแชมป์ไหม
ยังไม่
รอบนี้แชมป์ไหม
มองเข้าถึงรอบสี่คน
โอ้
เข้าไปเรื่อย
ทำไมไม่หวังแชมป์ไปเลยอ่ะหรือว่ากดดันตัวเอง
จะเล่นต้องกดดันเอง
ไม่
กดดันตัวเองใช่ไหมเอาวันนี้ขอบคุณครับวันนี้เราไปเขียนเท่าไหร่
ก็จากเฮีย30,000จากพี่โอ๊ต10,000แล้วก็จากพี่
เฮียอะไร
เซียนอีก10,000
เซียนมวย10,000 บาท
ขอบคุณใครบ้างบอกเลยครับ
ขอบคุณเฮียสุรัตน์ขอบคุณพี่แดงขอบคุณพี่ช้างก็ครอบครัวต่อสวัสดิ์ทุกคนครับ แล้วก็ FC ต่อรัฐวันนี้ก็ทำสำเร็จอีกครั้งนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
โอ้โหเอาละครับผมน้องทำสำเร็จแล้วครับเป็น
นี่เป็นทีมงานครับ พี่ สักครู่ครับเป็นไงบ้างครับการชกของน้องครับ
ก็ตามแผนเลย
ตามแผนเลยเพราะว่ามวยเนี่ยนะ มวยเนี่ยมันชนะทุกยกยกหนึ่งยกสองยกสามยกสี่ยกห้าก็ยังชนะอยู่พี่ยังมองว่าดีกว่า เพราะว่าเพราะมวยเนี่ยเขาหนีมวยหนีเนี่ยไอเรานี่เดินทำตลอดแล้วได้เปรียบทุกยก นะครับ ตามเกมเนี่ยพี่มองว่าเพชรหนึ่งได้เปรียบทุกยกเลย
ก็คือถูกต้องที่กรรมการ
ถูกต้องครับให้คะแนนถูกต้องมากเยี่ยมเลย
ครับโดยรวมพอใจผลงานของน้องไหม
พอใจครับพอใจครับ
เพราะว่า เรารู้ตัวเมื่อเช้านี้แต่ได้ต่อยได้ขนาดนี้นี่ผมยอมรับว่าน้องเขา ดีมาดีมาก
ครับมีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง
ก็มีครับก็จุดอ่อนเราก็จะไปแก้ไขไปปรับปรุงครับ
วันนี้ก็โดยรวมก็โอเค
ครับโดยรวมก็โอเคครับ
ครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเพชรน้ำหนึ่งและค่ายมวยต่อสลัดในไฟต์ต่อไปเนี่ย
ครับผมก็ ขอขอบคุณ แฟนมวยทุกคนนะครับ ที่ติดตามค่ายมวยต่อสุรัตน์พวกเรานะครับ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
ครับผมยินดีกับชัยชนะวันนี้ด้วยครับผมครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศของ เพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยครับแล้วก็สองเทรนเนอร์เอกครับหยกแดงแครี่บอยกับช้างเผือกออบุลเลอร์แล้วครับ นี่ครับ ทีมงานก็มีความสุขกันไปแล้วครับ มึงมองชนะมองเลย แน่นอนครับแพ้แน่ เพราะว่าไปแล้วครับอยู่ที่มุมมองก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บรรยากาศหลังเกมคู่รองของรายการครับเป็นทางด้านสถานฟ้าวอลหัวใจครับพลิกแพ้คะแนนให้กับ เพชรน้ำหนึ่งไฟเตอร์มวยไทยไปแบบสนุกสุดมันครับมีโอกาสเจอกันอีกครั้งแน่นอนครับมีโอกาสเจอกันอีกครั้งแน่นอนครับ ต่อยได้แค่นี้ไปไม่ถึงหรอกอย่าขี้โม้เอาว่าไปแล้วครับเป็นมุมมองของแต่ละคนละครับมีสิทธิ์ที่จะคิดต่างได้ครับแต่ไม่เป็นไรครับ ชนะตรงไหนยกห้าชนะตรงไหนครับ ยกไหนก็มีโอกาสเจอกันใหม่ครับมองต่างได้ครับแต่ว่าอย่าแตกแยกครับก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมครับคลิปสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการของหลังเกมสถานฟ้าและเพชรน้ำหนึ่งเดี๋ยวอัปเดตให้แฟนทางเพจมวยเด็ด 789ได้รับทราบรับชมกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ครับไม่เป็นไรครับทุกคนมองต่างได้ครับผมอย่างที่บอกไปครับอย่าแตกแยกเท่านี้ครับเอาละครับผมสวัสดีครับ